สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้ เมนูอาหารยายแก้ว เป็นเมนูแจ่วคือเก่าพี่น้อง แล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็เป็น แจ่วไอ้หอมกระเทียมจ้า แล้วก็เป็นปลาทูนึ่งจ้าปลาทูนึ่งนี่ข่อยเอาไปต้มน้ำแล้วจ้า แล้วก็มีอันบักหยังน่ะ ปลาแข้ง ปลาแข้งหรือมะเขือพวงอะไรอันเดียวกันนั่นแหละจ้ะ แล้วก็มีอัน หยังผักคะน้าลวก แล้วก็กะหล่ำปีจ้ะพี่น้อง อาหารแบบ บ่มีไขมันนะเด้อจ้ะพี่น้อง อาหารพื้นเมืองเฮาพ่อแม่เฮาเลี้ยงมาก็เลี้ยงจั่งซี้จ้ะไข่ต้มปลาทูน้ำพริกแจ่วจั่งซี้จ้ะพี่น้อง แล้วก็อาหารหลักของเด็กก็คือไข่ทอดไข่เจียวพ่อแม่เฮาเลี้ยงมาสมัยแต่ก่อนนะเนาะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นหมูเป็นอีหยังเป็นเนื้อเป็นซกเล็กอีหยังเป็นดัดแปลงสมัยนี้เนาะสมัยแบบสมัยดึกดำบรรพ์พูนกินแต่ผักต้มจั่งซี้เด้พี่น้อง ไข่ก็บ่มีเด้อจ้ะปลาทูก็บ่มีเด้อมีแต่ผักเด้อจ้ะมีแต่ผักแล้วก็น้ำพริกนี่มีบ่บุข่อยว่านะ สมัยแต่ก่อนน่ะ มีแต่ข้าวโอ๊ตละมั้ง เริ่มมาตอนแรกเลยนะ เว้าอีหยังผิดก็ขอโทษขอโพยเด้อพี่น้องเด้อข่อยก็ สันนิษฐานเอาจ้ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อมากินเนี่ย จักก็จะใช้หยังพี่น้องเอ้ยข่อยอะ ทายเมนูแบบบ้านๆจังซี่จ้ะไปเบิ่งเขาจักหน่อยกัน เขาหลังบ้านกับอันอากาศปลอดโปร่งนะพี่น้องฝนมันนะอากาศปลอดโปร่งนะพี่น้อง ฝนมันบ่ตั้งเข้ามาแล้วจ้ะพี่น้องป้องปายทุกคนเด้อ อาหาร แบบบ้านๆแล้วก็ไปกินอาหารน้ำพริก ผักแจ่วผักต้มเฮา ป่นปลาทูจังซี้เนี่ย แบบบ้านๆจังซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเฮาชีวิตเฮามีความสุข เนี่ยพี่น้องต้นกล้วยต้นอ้อยร้อยใบ ส่ำนี้พี่น้องเด้อกับข้าวแซ่บๆคือผักต้มผักลวกนี่จ้ะ แต่ละมื้อข่อยจักก็จะเอากินหยังข่อยก็จะกินนี่แล้วแต่ละมื้อข่อยอาหารหลักข่อยก็คือเป็นน้ำพริก เป็นน้ำพริกเป็นปลาไอ้ไข่ต้มจั่งซี้ไข่ต้มก็กินแต่ไข่แดงไอ้ไข่ขาวเด้อพี่น้องไข่แดงก็บ่ได้กินดอก นั่นน่ะอาหารหลักเจ๊แก้วก็ได้พี่น้องเอ้ยว่า อาหารหลักเจ๊แก้ว กินตามแบบ ไปให้มันอยู่รอดไปมื้อๆนึงสมัยแต่ก่อนเพิ่นยังอยู่ได้ถ้ารุ่นเฮามีส่ำนี้เฮาก็ถือว่าเฮาก็ต้องอยู่รอดแล้ววะ เอ้ยพาไปเบิ่งแมวเจ้ ไม่ต้องเข้ามาเลย เนี่ยเป็นนี่นั่นแผลพี่น้องดูตรงคอมันนี่น่ะมันเป็นอะไรนะเนี่ย เขาว่ามันเป็นขี้เรื้อนเหรอ ขี้เรื้อนตูดถังมั้งขี้เรื้อนตูดถังนั่นแหละแม่มันเป็นจนผอมหมดแหละนี่ลูกมันมาเป็นต่อ มันติดแมวข้างนอกไหม ไอ้ตัวนู้นยังไม่เป็นไอ้ตัวนี้เป็นเนี่ยเป็นจนแบบจะแห้งแล้วเนี่ย ไอ้นู่นไอ้ตัวนู้นไอ้พี่มัน บักโชคเนี่ย นี่ตัวพี่มัน โชค โชค อันนี้ตัวน้องมัน แต่มันอ้วนแล้วมันกินอาหารอันเซเว่น ต้นมะกรูดข่อย เห็นบ่ ต้นมะกรูดแบบบ้านๆ จ้ะพี่น้อง ป้องปายสุขุทุกคนเอ้ย นี่แม่มัน นี่แม่มันพี่น้องนะ แม่มันเป็นก่อนลูกมัน แม่มันเป็นก่อนลูกมัน ปิดท้ายด้วยอาหารเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดชอบคลิปนี้ คลิปอาหารแบบชาวบ้านนี่ก็ช่วยกันแบบดูแลยายแก้วแหน่เด้อจ้ะ ช่วยกันแบบสนับสนุนแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ข่อยก็บ่กล้าสามารถที่อันบังคับจิตใจหมู่เจ้าดอกเนาะ ข่อยเอาแต่ว่าหมู่เจ้ามักข่อย หมู่เจ้าก็ติดตามข่อย กดไลค์ให้ข่อยเท่านั้นแหละ กดเป็นกำลังใจให้ข่อยทำคลิปต่อๆ ไป ที่จะมีกำลังใจ มื้อนี้ก็อ่อนแรง บอกให้ลูกเฮ็ดอันเฟซบุ๊กให้ข่อย มันก็บ่เฮ็ด มันก็บ่เฮ็ดจ้ะ ของข่อยเปิดโหมดมืออาชีพบ่ได้แหม ข่อยบอกให้เฮ็ดให้แม่แหน่ แม่อยากเฮ็ดนำเขา ลงคลิปอยู่แล้ว จะได้ตัดคลิปลงไปลงนั่นแหม คลิปมันก็มีอยู่แล้วแหมพี่น้อง ข่อยก็จะได้ตัดคลิปไปลงอันโหมดมืออาชีพจั่งซี้ มันก็บ่เฮ็ดให้ข่อยอะ ข่อยจักสิเฮ็ดจั่งใด ลูกคนอื่นเขาก็ดันลืมลืมลืม ลูกข่อยบ่เอาเลยจ้ะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันจ้ะ ผู้ใดมีข้อแนะนำว่าเปิดโหมดมืออาชีพจั่งใด เฟซบุ๊กข่อยมันเปิดโหมดมืออาชีพบ่ได้ ให้มีข้อแนะนำหยังก็บอกมาได้เด้อพี่น้องเด้อ กรุณาบอกให้แหน่เด้อจ้า เอาบุญเอาทานจ้ะ ส่ำนี้เด้อ บ๊ายบาย ฮักสุขุสุคนเด้อจ้า